สอนเด็กสำเร็จความใคร่สำนักพิมพ์ขอขมาผู้อ่าน ผู้ปกครองชาว INDONESIA ต่างก็ต้องตกใจกับหนังสือเด็กที่มีชื่อว่า ผมกล้านอนคนเดียว ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องเพศ ภาพถ่ายตัวอย่างของหนังสือโดยชาวเนติเซนเผยว่าเนื้อหาที่ถูกอ้างว่าเป็นการส่งเสริมการแสดงออกของเด็กเล่มนี้มีเนื้อหาที่เกี่ยวกับเพศอย่างชัดเจนทำให้ผู้ปกครองรู้สึกไม่พอใจกับสำนักพิมพ์เจ้าของหนังสือเล่มนี้เป็นอย่างมาก นักเขียนของหนังสือเล่มนี้เป็นนักเขียนนวนิยายโรแมนติกและหนังสือสำหรับเด็กจำนวนมาก นอกจากหนังสือเด็กเล่มนี้ เขายังเคยเขียนหนังสือเด็กอีกถึง 50 เรื่อง ซึ่งล้วนแล้วแต่ได้รับความนิยม ทางสำนักพิมพ์ได้ชี้แจงผ่านบัญชี IG ว่าหนังสือเล่มนี้มีความประสงค์ที่จะสอนเรื่องเพศศึกษา แม้กระนั้น คณะกรรมการคุ้มครองเด็กได้เรียกร้องให้ทางสำนักพิมพ์เรียกคืนหนังสือเรื่องนี้ทั้งหมดจากตลาด เพราะเห็นว่ามีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมสำหรับเด็ก เนื่องจากมีการกล่าวถึงการสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเอง ขณะนี้ทางสำนักพิมพ์ได้เรียกหนังสือกลับและคืนเงินให้กับผู้ซื้อทุกราย รวมทั้งได้ขอขมาลูกค้าทุกท่านผ่านทาง IG คุณล่ะคะ คิดว่าจะมีปฏิกิริยาโต้ตอบอย่างไร หากพบหนังสือเด็กที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการช่วยตัวเอง อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ